คลิปต่อไปมาดูการนำเสนอข้อมูล เขาบอกว่าการนำเสนอข้อมูล ข้อมูลที่เราได้รวบรวม เราสามารถที่จะนำเสนอให้ผู้อื่นทราบ หรือนำไปใช้ประโยชน์ได้โดยการนำเสนอในรูปของแผนภูมิรูปภาพ และที่เป็นตารางทางเดียวนะคะ การนำเสนอด้วยแผนภูมิรูปภาพนะคะ แผนภูมิรูปภาพเป็นแผนภูมิที่ประกอบด้วยรูปภาพที่แสดงจำนวนของสิ่งต่างๆ รูปภาพที่ใช้แทนสิ่งเดียวกัน ต้องเป็นจะต้องเป็นรูปที่เหมือนกันและมีขนาดเท่ากัน ซึ่งอาจจะแสดงในแนวนอนหรือแนวตั้งก็ได้ และในการเขียนแผนภูมิรูปภาพทุกครั้ง จะต้องมีชื่อแผนภูมิรูปภาพและข้อกำหนดว่ารูปภาพแต่ละรูปแทนจำนวนใด โดยอาจกำหนดให้รูปหนึ่งรูปแทนจำนวนข้อมูลหนึ่งหน่วย หรือสองหน่วยหรือสิบหน่วย ดังต่อไปนี้นะคะ จากการสอบถามนักเรียนจำนวน สามสิบห้า คนว่าเกิดวันอะไร และสามารถนำเสนอคำตอบของนักเรียนในรูปตารางได้ดังนี้ นักเรียนก็มาดูตารางข้างล่างนะคะ ตารางข้างล่างเขาก็จะมีการกำหนดช่องที่เป็นวัน ช่องที่เป็นจำนวนนักเรียนนะคะ เราก็วงเล็บว่าคน อ่า วันมีวันอะไรบ้าง ก็มีวันจันทร์ อังคาร พุธ พฤหัส ศุกร์ เสาร์ อาทิตย์นะคะ จากข้อมูลนะคะ จากข้อมูลนักเรียนสามารถนำเสนอในรูปแผนภูมิรูปภาพได้นะคะ อ่า นักเรียนเปิดไปหน้า หนึ่งร้อยสี่สิบหก ในหน้า หนึ่งร้อยสี่สิบหก เนี่ยจะเป็นแผนภูมิรูปภาพที่แสดงวันเกิดของนักเรียนจำนวน สามสิบห้า คนในห้องเรียนหนึ่งนะคะ อ่ะ เขาบอกว่ากำหนด กำหนดนักเรียนหนึ่งคนแทนจำนวน กำหนดให้ อันนี้เป็นรูปตุ๊กตา กำหนดให้รูปภาพแทนจำนวนนักเรียนหนึ่งคนนะคะ นักเรียนก็มาดูว่าวันจันทร์มีกี่คน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก นะคะ วันจันทร์ก็จะมีหกคน คุณครูเขียนไว้ตรงนี้ว่าหกนะคะ อ่า วันอังคารมีหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า วันอังคารมีห้าคน นี้คนที่เกิดวันพุธ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด มีเจ็ดคน คนที่เกิดวันพฤหัสมีหนึ่ง สอง สาม สี่ มีสี่คนนะคะ คนที่เกิดวันศุกร์มีหนึ่ง สอง สาม สามคน คนที่เกิดวันเสาร์นะคะ วันเสาร์นี่ก็จะมี หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก มีหกคน และคนที่เกิดวันอาทิตย์มี หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่ คน จำนวนที่เราได้ทั้งหมดมารวมกันนะคะ รวมแล้วก็จะได้เท่ากับจำนวนนักเรียน สามสิบห้า คนนะคะ ข้างล่างเนี่ยเขาก็จะมีเขียนบอกไว้ว่า อันนี้จะเป็นตัวอย่างนะคะ นักเรียนในห้องนี้เกิดวันพุธมากที่สุดใช่ไหมคะ และเกิดวันศุกร์น้อยที่สุด อ่ะ นักเรียนก็จะเห็นว่า อ่า วันพุธคือตรงนี้นะคะ อันนี้จะเป็นมากสุด ต่อมาเป็นวันอะไรคะ วันศุกร์ วันศุกร์ก็คือตรงนี้นะคะ วันศุกร์จะน้อยที่สุด ทีนี้เขาบอกว่า เขาบอกว่าไง เขาบอกว่ามีนักเรียนที่เกิดวันจันทร์และวันเสาร์เท่ากันเป็นจำนวนหกคน อ่ะ นักเรียนก็จะเห็นว่าวันจันทร์ใช่ไหมคะ วันจันทร์ตรงนี้ อ่ะ ครูใส่ดอกจันสองดอกไว้ วันจันทร์กับวันเสาร์นะคะ นะที่มีจำนวนเท่ากัน อ่ะ ต่อมา เขาบอกว่ามีและวันพฤหัสบดีกับวันอาทิตย์เท่ากันเป็นจำนวนสี่คน อ่ะ นักเรียนก็จะเห็นว่าวันพฤหัสบดีกับวันอาทิตย์มีจำนวนเท่ากันเหมือนกัน มีนักเรียนที่เกิดวันอังคารมากกว่าวันศุกร์ นักเรียนก็ต้องมาดูคนที่เกิดวันอังคารมีกี่คนคะ มีห้าคนใช่ไหม และคนที่เกิด อ่ะ คนที่เกิดวันอังคารมีห้าคน คนที่เกิดวันศุกร์ใช่ไหมคะ วันศุกร์ก็จะมีแค่สามคน ดังนั้นก็จะเท่ากับเท่าไหร่นะ ก็เราก็เอาห้าไปลบสามเท่ากับสองคนนะคะ อันนี้จะเป็นตัวอย่าง มาดูหน้าหนึ่งร้อยเจ็ดในตัวอย่างต่อนะคะ ในตัวอย่างเขาให้เรามาว่าวันจันทร์ร้านขายไข่ไก่แห่งหนึ่งส่งไข่ไก่ให้ลูกค้าดังนี้ อันนี้ก็เป็นชื่อลูกค้านะคะ อันนี้จำนวนไข่ไก่อ่ะหน่วย นวลห้าสิบใช่ไหมคะ ลักเจ็ด เจ็ดสิบ ตาลสี่สิบ พิกุลหกสิบ มะลิแปดสิบนะคะ เขาบอกว่าจากข้อมูลในตารางเราสามารถที่จะนำเสนอโดยใช้แผนภูมิรูปภาพได้ดังนี้ นักเรียนก็เขียนตรงนี้คือหัวหัวเรื่องนะคะ อ่า ก็ว่าจำนวนไข่ไก่ที่ร้านขายไข่ไก่แห่งหนึ่งส่งให้ลูกค้านะคะ ก็มา ตีช่องตาราง อันนี้ก็จะเป็นชื่อลูกค้าทั้งหมดนะคะ อ่า ทีนี้เขาบอกว่า ไข่ หนึ่งลูกแทนจำนวนไข่ไก่เท่าไหร่คะ สิบฟองนะ อ่ะ นักเรียนก็มาดูก่อนอันดับแรก นวลห้าสิบลูก ห้าสิบฟองใช่ไหมคะ ข้างบนนักเรียนก็ต้องวาดเป็นรูปไข่ ห้า ห้าลูก ห้าฟอง นะคะ หรือว่าหนึ่งฟองใช่ไหม หนึ่งฟองแทนจำนวนไข่ไก่สิบฟอง ฉะนั้น อันนี้หนึ่ง ฟองเท่ากับ สิบ ฉะนั้นห้าฟองก็ห้าสิบนะคะ คนที่สองเป็นรักเจ็ดสิบ เจ็ดสิบ ฉะนั้นเราก็ต้องวาดรูปไข่ทั้งหมดเจ็ดฟองนะคะ อ่า ตาลสี่สิบก็จะวาดรูปไข่ทั้งหมดสี่ฟองนะคะ อ่า พิกุล พิกุลก็จะมีหกสิบนะคะ พิกุลหกสิบ เราก็จะวาดไข่ไก่ หกฟอง อ่า สุดท้ายมะลิมีอยู่แปดสิบ แปดสิบ เราก็จะวาดไข่ไก่ทั้งหมดแปดฟอง อ่า ทีนี้นักเรียนจะเห็นข้างล่างเขาจะเขียนสรุปมาให้เรา ในสรุปเขาบอกว่าร้านขายไข่ไก่แห่งนี้ส่งไข่ไก่ให้มะลิมากที่สุดเป็นจำนวนแปดสิบฟองนะคะ และส่งให้ตาลน้อยที่สุดเป็นจำนวนสี่สิบฟอง ไข่ไก่ที่ส่งให้รักมากกว่าที่ส่งให้นวล นักเรียนก็ต้องเอา ก็ต้องดูว่าไข่ไก่ที่ส่งให้รักเท่าไหร่ นะคะ และส่งให้นวลมีจำนวนเท่าไหร่ อ่ะ รักก็มีด้วยกันทั้งหมด เจ็ดสิบนะคะ นักเรียนดูจากรูปตรงนี้ก็ได้ หรือไปดูจากข้อมูลที่โจทย์กำหนดมาให้เราตรงนี้ก็ได้นะคะ ฉะนั้นไข่ไก่ที่ส่งให้รักมากกว่าที่ส่งให้นวลก็คือ เจ็ดสิบลบห้าสิบ จะเท่ากับ ยี่สิบ ฟองนะคะ ทีนี้ไข่ไก่ที่ส่งให้พิกุล น้อยกว่าที่ส่งให้มะลิ แปดสิบ ลบหกสิบ นะคะ เท่ากับ ยี่สิบ ฟองบรรทัดสุดท้ายเขาบอกว่าร้านขายไข่ไก่แห่งนี้ส่งไข่ไก่ให้ลูกค้าทั้งหมดกี่ฟอง นักเรียนก็ต้องเอาข้อมูลตั้งแต่ต้น ก็คือตั้งแต่ ตรงนี้ข้อมูลตั้งแต่ต้นตรงนี้ จนถึงข้อมูลสุดท้ายลูกค้าคนสุดท้ายคือมะลิจับมารวมกันนะคะ เอาห้าสิบบวกเจ็ดสิบบวกสี่สิบบวกหกสิบบวกแปดสิบ ก็จะได้เท่ากับสามร้อยฟองนะคะ